สบายดีพี่น้อง
กินตำหมี่เด้อพี่น้องเด้อสบายดียามบ่าย
เด้อพี่น้อง
ตำหมี่เผ็ดๆ
ยินน้ำแม่ปุ้งวะ
ฮ้อนอีหลีพี่น้องเอ้ยโคตรแหละ45 องศา 46 องศาแล้วนี่
เอ้า
ขอบใจ เด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บพี่น้อง
เผ็ดจัดจ้าน
ตำมีเปิดหาห่อเลยจะเห็นนะ
เด็กน้อย
<laughs>
หาห่อ
ตั้งหาห่อเลยซื้อมา10ห่อจะก็ตำ10ห่อตะวันพี่น้อง ว่ากองมีจนปวน ไปคิดว่าเจ้า
เด็กน้อยกินปิ้งปลาเด้อพี่น้องเด้อ แม่กุ้งตำเอง สั่งเขาก็ยันบ่ได้ รสชาติตามใจเฮามัก กินคำหนึ่งกินน้ำลงไปนำ เพราะว่ามันเผ็ด โอ้ยลมมาแล้วมีเองเด้ เย็น ดึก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 อยู่ เพิ่นตีงน่ะ
ตอนเขายังเฮียนนะ ฮ้านตำหมี่ข้อยเห็นฮ้านหนึ่ง ตำแซ่บ ตำหมี่เราใส่เครื่องครบ
แล้วก็เลือด
มันมีเครื่องครบ มักโดดเรียนไปกินตลอดพี่น้องเอ้ย แต่ซุมื้อบ่รู้ว่าเขาปิดหรือบ่
ตำหมี่ล้วนๆอันเนี้ย
มีเครื่องครบเด้อของเรา
ฮะ แบบกินเผ็ดๆแล้วก็อากาศร้อนๆนั่นน่ะนะพี่น้อง แม่นผู้ใดกินส้มก็เจ็บท้องไวเขาว่า
แซ่บพี่น้อง
ฮ้อนนี่ไปไสบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เหงาแดด ติดกะโหลซื่อๆบ่ห้องน้ำอยู่เฮือนนะหรือว่าเฮ็ดใหม่เลยบ่นะ
กะโลซื้อ
คือเห็นไปเปลี่ยนกะโหลเลย ซื้อกะโหลซื้อกะโหลหมื่นๆซื้อกะโหลติดพื้นหรือติดเทิงๆติดผาบ่
บ่ ผา พื้น
พื้นก็เอาหยาบๆเลย เจ้าบ่เลือก
กอกขาวเป็นสีดำคือว่าหยาบหยาบมันแล้ว
ฮะ
เลยหยาบคนนั้นก็ไปเปลี่ยนคืน
เผ็ดขนาดพี่น้องเอ้ย ก็สิไปอันนั้นก็เด้อ ไปแช่น้ำก้อนก็เด้อสั่งน้ำก้อนมาจากสองกระสอบ แช่น้ำก้อนพี่น้อง ลงกันซ้ำอะนะก็สิคัก
แช่ใช่
แช่ลงอ่างน้ำไปเลย
อาน้ำจะถิ่มละ
ฮะ โอ้ย
อาบน้ำแล้ว อาบน้ำแล้วเขาห้องแอร์อีก เป็นผมตะอดเนาะ ลงเย็น เจ้าตำเผ็ดอ่ะ
เผ็ดบ่ ข่อยก็ว่าเผ็ดอยู่
เผ็ดเลยพี่น้อง
กับอากาศร้อนผู้นำจนเบิดอีแก้วอะ ใหม่ออกไปจากปลาเฮา เบิ่งจ้า กินไปน้ำหีดไปน้ำ กินไปเผ็ดเลยพี่น้องเอ้ย โชคเอาไว้ซื้อ
เอาข้าวเฮ็ดสำนาสองจานนี่พี่น้อง
เผ็ดๆนี่ บ่ ไปนั่งแอร์เย็นๆกินกับแล่มดอก นั่งอยู่ห่าง ชิโน่ผมบ่มีห่างซะพี่น้องเอ้ย ป้าเหือ
ปากแดงเลยค่อย
ปิดด้วยค่ะ ป้าโตตำเผ็ดกระโดดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองเผ็ดเอง
เป็นน้ำหมักเพชรบ่จ้ะวะ
ฮะ
เป็นน้ำหมักเพชรบ่
ไปสิจัก เฮาบ่ได้ตำใส่ผักหยังเลย
อืมแม่น
มันก็เลยเผ็ดบ่ ต้องใส่ผักผักกาดขาว
บ่มีนี่มันแบบว่ามันอันนั้น
มันเป็นอิหยัง
ตำนี่เผ็ด เห็นบ่มีเขากินนะ
มันเป็นหยัง
มันเขาใส่สารเผ็ดนะ
มันบ่ได้เผ็ดแบบนี้เด้อ
อันนั้นมันเผ็ด
มีเกาหลีค่ะ
อืม
มีเกาหลีบ่ได้เผ็ดแบบนี้เด้อ บ่ได้เผ็ดคือหมักเผ็ดอันนี้
กินได้อยู่เนาะครับมันเผ็ดเก่าละหน่อย เผ็ดแบบเข้าไปในผิวนะ <laughs> สิว่าไปเลย
เผ็ดเข้าผิวหนังว่าซั่น เจ้าก็ได้เนาะ โอ้ย เจ้าอิ่มมาเด้อเนี่ย พอเห็นเจ้าเอื้อมพอเถื่อแหละ
เริ่มน้ำพี่น้อง
อืม
แล้วน้ำเบิดตุกเลย
ว่าอิ่มก็ยาซะแล้ว โพดดอก
เอื้อมน้ำ
เดี๋ยวเอื้อมเอิกเอาเอิกเอาอยู่ โอ้ยตายตายตายทั้งเหือทั้งปีชัง
เป็นตอนสดน้ำหวานนี่อากาศมันพี่น้องเนาะของเย็นๆมากิน
สุกแล้วบ่ป้าให้เด็กหน่อยค่ะ
อีกครั้ง
โอ้ยเผ็ดแล้วบ่ไหวเลยพี่น้องไปก่อนเด้อ
เอา ขอตัวลาพี่น้อง
ลาไปก่อนจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมบ๊ายบาย
ฝากช่องเลยพี่น้องขนาดตะโอน